และแล้วรถเฮากะได้มาจอดอยู่ที่หน้าบ้านนะครับผมกำลังจะออกเดินทางนะครับไปหาเขยลาวบ่ได้เจอกันโดนโดนเลยนะครับกะสวัสดีครับสวัสดีวันวาเลนไทน์มื้อนี้สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักหลายๆคนน่าจะ มีความรักกันนะ <laughs> นะฮะโอเคเดี๋ยวเฮาไปหาเขยลาวนะครับ หวายบ่นี่
หวาย
ซื้อใส่ตลาดพี่คนเอามาให้บ่
โอ้ยอันนี้อันของพระอาจารย์
หวายบ่
แม่มีมีเวลาแม่ก็เลยเอามาเปาะ
หวายอันนี้แม่สบายดีสวัสดีครับเมื่อคุณแม่คุณแม่
สวัสดีค่ะ
งานกิจวัตรประจำวัน
เปาะหวายอ่ะเอาไปเอ็ดไปวัด
ก็คือเป็นแม่ครัวของวัดดงหวายนะฮะเป็นแม่ครัวเป็นเรียกว่าเป็นเอ่อยังก็เป็นหัวหน้าแม่ครัวอ่าเป็นหัวหน้าแม่ครัวเลยดูแลครัวภายในวัดดงหวายเสร็จแล้วก็
จ้ะ
แล้วแล้วก็เอ่อ กลับมาเอ็ดยูเฮิร์น
เออ
อันนี้ก็เตรียมเครื่องไปมืออื่นนะฮะเตรียมคองไปมืออื่นเพื่อที่จะถวายพระในพรุ่งนี้นะฮะอันนี้เป็นหวายนะฮะ
เครื่องไปมื้ออื่น หวายหวายหวายเอาไปนึ่งเอาไป
เอา โอเคอันนี้ยังมือแรงไปก่อนอันนี้คุณแม่นะครับป้าเดี๋ยวเราออกเดินทาง ไปดีกว่าจากนี้ไปเอ่อ บ้านเขยลาวอยู่ที่สิบห้ากิโลก็บ่ไกลครับก็แล่นปืดเดี่ยวแต่ส่วนมากเข้ามีเวลาบ่ค่อยตรงกันนะฮะมื้อนี้ก็เลย โทรไปถามเพิ่นแล้วว่าเพิ่นอยู่อยู่นะเพิ่นอยู่อยู่เพิ่นกำลังสร้างบ้านสร้างแต่เฮือนอันนั้นน่ะเอ้าไปไปดีกว่าครับ ฮอตแล้วฮอตแล้วฮอตแล้วไปใส่เบิร์ดเนาะ มีพายุอยู่บ่คือเงียบแท้บ่ได้มาดนนะฮะบ่ได้มาดน โอ้โหเงียบไผ่เลยปาดบ่ได้มาดนเนาะ เออมีฮอตหมออบ คักแท้ สาน้ำ บ่ได้มาดนเติบเลยนะครับ เอาละครับฮอตแล้วนี่บ้านเขยลาวนะฮะ ที แอล แอล ที ที แอล น่าจะไปเรียน แอล ที น่าจะนอนอยู่นะครับ ปะเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นกำลังสร้างอย่างอยู่นะ สร้างอย่าง สวัสดีครับ อันนี้เป็น ตูบเก่าเพิ่นกระท่อมเก่าเพิ่นมุงหญ้าคานะฮะ โอ้น้ำเฮไปใส่เบิร์ดเนี่ยน้ำเนี่ย แห้งไปเลยบ่เอาอีหยังลงไปอ่ะฟางเอาฟางลงไป
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับเคยเล่า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเอ็ดอย่างอี้นี่
ในการก่อสร้างอยู่ครับ
เอ็ดอย่างนี่
ในห้องน้ำครับ
โอ้ห้องน้ำบ่
ครับ
ห้องอาบน้ำโดยเฉพาะเอาอยู่ในเฮือนมันอาบบ่พ่อบ่
ห้องน้ำมีสองห้องห้องอาบน้ำห้องหนึ่งครับ
เอาแล้วอยู่ในเฮือนบ่อาบบ่
บ่อครับ
เอาไปหยัง
มันบรรยากาศบ่ดี
ว้าย เอาเคยเล่าสบายด
ครับสวัสดีครับสีวัสดีครับ
เคยเล่าเคยเล่าโอ้โหเบิ่ง
โอ้
เบิ่งสุดเนี่ยบ่นะ
โอ้นี่ยังแท็กซี่เหรอครับเฮ็ดงานสวน
เอฟ ซี ฝากมาถามว่าเออไปหาเคยเล่าแน่เป็นยังไงคือเฮไปเลยช่วงนี้เฮไปเลย
ช่วงผู้เฒ่าว่ามันยังไงมันเป็นช่วงกำลังเฮ็ดกำลังสร้างมันยังยากยังหน่อยครับ
ช่วง โอเคโอเคข้างหน้ากับแมนได้เนาะเฮือนหลังข้างหน้ากับแมนของเพื่อนได้นี่เดี๋ยวนี้นะ
ครับ ช่วงเฮ็ดช่วงสร้างช่วงสร้างช่วงแปลง
<laughs> โอ้ยดีแล้วเออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ครับ เฮ็ดห้องน้ำ
เฮาเฮาก็อยากได้ยังสี่อยู่เออ
กำลังก่ออยู่ครับกำลังก่อ
เฮาก็ได้ยังสีอยู่
มาเป็นลูกมือเพิ่นกินค่าแรงมือละสามร้อยนะเพิ่น
เอาฟางมายังอ่ะเฟื่องมายัง
เอามาใส่ต้นไม้ครับ
ใครต้นไม้บ่
ครับ
โอ้สมพ่อแล้วเพื่อนได้สั่งในตำนาน
ตอนแรกว่าสิมา
สั่งแบบ
เข้าดาว
ขี้กระตือก <laughs> สวัสดีครับสั่งขี้กระตือกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอ
วิโรจน์พาเพลินว้าย้ เอ็ดเอ็ดให้มันได้เข้าได้เด้
ว่า ว่าแมนอยู่เซโนพุ่น
ฮะ อยู่ไสนี่
คือเห็นอยู่เซโนพุ่นเอ้
แมนบ่โอ้ยก็แวบมากก็วาบมากล่ะเอาอันนี้คือห้องน้ำแม่นบ่
<laughs> แมน
เฮ็ดให้ตรงๆนะโอ้เพิ่นมีระดับน้ำนำ
เอ้ยสร้างมีระดับจ้า
เฮ็ดให้ตรงๆ สั่งในตำนานสร้างสร้างไปจักหน่อยเพิ่นก็เฮวับโหลดจากไปไส
จ้างประจำโคลงหน้า
เอออันนี้คือห้องส้วมอันนี้ห้องอย่างนี้ห้องอาบน้ำ
นี่ห้องอาบ
ห้องอาบน้ำอ๋อ
อันนั้นห้องอาบ
กะสีคล้ายๆกับไผ่ยักษ์มากางเต็นท์อยู่นี่ก็มีห้องน้ำให้เนาะ
โอ้ครับ
แมน
สิมากางอยู่บ่หอนปานนี้ <laughs> ว่ามีแต่สังในตำนานตัวนี้โอ้ยตำนานอีหลีเลย <laughs> เอาให้มันแล้วนะเอาให้มันแล้วนะ โอ้โครงการเพิ่นอันนี้ห้องส้วมอันนี้ห้องหยัง
ห้องน้ำสองห้องครับอันนี้ห้องอาบน้ำ
อ๋อห้องอาบน้ำห้องห้องส้วมสองห้อง
แม่นครับ
ว้ายเสียร้านอาหารหมดเดี๋ยวนี้นะ
สีเฮ็ดเป็นร้านอาหารครับ
โอ้
สิเปิดร้านปิ้งไก่ท่าปลาแดกให้น้องปิ้นครับ
ว้ายคักกันแล้วเนาะเอา ถ้ากินถ้ากินเดี๋ยวยังใด เดี๋ยวยังไงถ้าเบิ้งแมนอีแมนอีหลีบอกให้แมนอีหลีก็คักกันแล้วเนาะ
แม่นอยู่ครับแต่ว่าที่เอาขนาดสิประมาณมหกครับได้เปิด
อืม ฮะ โอ้ย
เพราะว่ามันคอยเฮ็ดไปแล้วมันบ่มีเงินเนาะ
เอาเอาจังใดกะสิท่ากินคือเก่านะฮะกะมาเบิ่งโอ้บ่ได้มาดนแล้วนะฮะสำหรับเอ่อโคกหนองนานะครับโคกหนองนาก็ยังบรรยากาศ ก็ยังดีคือเก่าอยู่แต่หญ้ากันหลายก็เก่า บ่มีเวลาตัดสร้างแต่เฮือนมาหาเพื่อนมาได้สร้างตายแต่เฮือน <laughs> เอาละครับนี่กะ เดี๋ยวยังไดถ้า แอล ที ที แอล มาก่อนนะฮะ ปลายังมีมือนี่ปลาเนี่ย ปลายังมีคือเก่าเนาะ
ใส่
โอ้ สวัสดีครับท่านสยันไม่ได้เจัอกันดนนะ
คร บ มาด
สยันบ้านม่วง
เป็นปีเลยนี่
เป็นบ่
โอ้ย
บ่ฮอด
เกือบฮอดบ่ฮอดก็เกือบเออ
บ่ ไซละมีบ่ได้มานำบ่
บ่ได้มาบ่ได้มาเออบ่ได้มา
บ่ได้มา ได้มีจักคนละ
โอ้ยคนเดียวละ
คนเจ้าสูได้ดิฮะ
<laughs> เว้าไป
<laughs> ลายได้ดิ
โอ้ยตายพวกนี้รับบ่ได้เลยพวกนี้
เออก็ได้ยินข่าวว่าไปไปเฮ็ดงานอยู่ไสตอนนี้
ฮะ เตะฝุ่นอยู่เฮือนแล้ว
เปะฝุ่นอยู่เฮิรนบ่โอ้ยขี้ฝุ่นคือสิหลายเนาะ
เตะฝุ่นอย่างเดียว
เอาสยันบ้านม่วงไม่ได้เจอกันโดนเลยนะครับก็เป็นทีมงานเดียวกันนี่แหละนะครับมื้อนี้
ครับผมครับผมโอ้ยินดียินดีครับ ครับครับครับ
ได้เจอทั้งวิโรจน์ทั้งเคยเล่าทั้งเอ่อ
ครับ
นี่วิโรจน์เออ
วีโรด
เออเนี่ยอันนี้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 เนี่ย
เซ
โอ้พุดาพุดาพุดามาแล้วเดี๋ยวจะได้เฮาไปเล่นกับ แอล ที ก่อนดีกว่าเอาขนมไปให้หลานก่อนดีกว่าโอ้ไปก่อนไปก่อน
มาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้วโอเคโอเคโอเคไปไปไป
ไปก่อนได้โอ้ซูมื้อนี้กินน้ำอมฤตบ่เจ้าอ่ะฮะ โพดโพดได้ ไปครับ เอ้ย hello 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 ฮัลโหลอุมบาอุบะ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 อุมบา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 ขนม
เอามาพี่มาพี่เสื้อผ้าไอ้เหี้ยวนั่นนะ พับก่อน
ครับก่อนเร็ว
อ่ะก้มหอมก้มหอมครับอ่ะครับ
เอาเอาอันนี้อันนี้ ครับเป็นหยังนาน่ะอันนี้ชื่อหยังนี่ช็อกโกแลตบ่
ล้ม
ฮะ เป็นหยังบักมหำเป็นหยังฮะ
ล้มมันต่อ เออล้มล้มพูด
เป็นหยัง โอ้ล้มบ่ ล้มบ่
ล้มพูด
ล้มล้มล้มยังไดล้มยังไดอะล้มยังได ล้มตุ้มเลยบ่ฮะล้มตุ้มบ่ ฮะ
โอ้ได้ขนมหลายบ่
ขนมมาลายเลยล้มตุ้มเพิ่นล้มตุ้มเพิ่นว่าน่ะ
ได้ขนมหลายบอกขอบคุณครับยังขอบคุณครับ
ครับเร็วขอบคุณครับเร็ว
ขอบคุณครับจังไหน โอ้โห
เนี่ย
ขนมหลาย
เนี่ย เนี่ย
ให้แอะให้แอะกินน้ำปะ
มัมมัม กินอันไหน
ให้แอะกินน้ำปะ
กินอันไหนฮะ เอ
อืมอืม
อพูดอะพูดอะเออน่ะ
อืม
แซ่บปะ กินแล้วแซ่บได้น่ะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เต้นเต้นเต้นให้เบิ่งก่อนเร็วอะโตะโตะตึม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 ดะตึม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 ดะตึมตึมดะตึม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  มาน้อยมาน้อยบ้ามาน้อยพูดอะไปละไปละไปละ แอลที่ยังบ่ได้เลือกกันปะ
ที่เอา
เออที่เอลที่เอล
ครับยังไม่เลยครับ
ที่เอลยังบ่ได้เลือกกันปะอีหยัง
ล้มว่าให้ยังให้ยัง
ฮะอีหยัง อีหยังโอ้ยอ่าโอเคอ่าสบายดีแม่ปินเป็นยังไง
หา
สบายดีบ่
สบายดีอยู่โคกหนองนาคือเก่า
ช่วงนี้บ่ได้ข้ามไปเลยเนาะบ่ได้เมื่อบ้านเนาะ
ช่วงนี้บ่ได้ไปเลยมี
ตั้งแต่
ไปกิน
แต่
เห็นกัน
ข้าวเปียกวันเลย
ฮะ
มีแต่ข้ามไปกินข้าวเปียกเมื่อวานนี่ล่ะ
กินข้าวเปียกวันถามว่า
เอาเมื่อวานไปเมื่อวานไปบ่ปากสั้นบ่
แม่นข้ามไปปักสันเมื่อวานนี้
อ๋อข้ามไปแล้วก็ข้ามมา
แม่นเพราะว่าที่เอาไปโรงเรียน
อืมอืม
วางที่เอาบ่ได้
ก็ยังยะอยู่เนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นมีเฮือนหลังนี้มีเฮือนหลังนี้
แม่นยังยะที่เอา
แล้วก็มีเฮือนทางหน้าก็อีกหลังนึง แล้วก็กำลังสร้างโซมอยู่ทางพุ่นอี ฮะขึ้นเลยแท้เฮ้ยสวัสดีครับเสียครับเสีย
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับกันแล้วสวัสดีครับ
บอกพ่อแขกนะว่า
ครับครับก่อน
ฮะ
ไปกู้ธนาคารมาเท่าไหร่บอกพ่อแขกนะ
เออไปกู้ธนาคารมาเท่าไหร่
หนึ่งล้านบาทครับ
หนึ่งล้านบาทครับ
โอ้
ขอเสียงปรบมือนะครับ
โอ้
เป็นหนี้ต่อไป
เฮ้ยกระโบเป็นยางก็ได้ได้เฮือนได้ซ่านอ่าได้ได้อยู่
ท่านบกู้
เฮายังมีแหงฮะ
ท่านบกู้กับอะไร
อิหยัง โว้
โอ้เจ้า
ดาว
ดาวบ่
โอ้ดาวบ่
อย่ามาตัวกันนะ
โอ้
โอ้ดาว
หูหยังหูหยังอีหยัง อีหยังอ่ะ
บ่เป็นดาวแน่หรอก
ดาวอ่ะเฮ้
เครื่องเครื่องกันนะ
เครื่องเนี่ย
ฮะ เอา ไปแล้วไปแล้ว
ปิน เจ้าของบริปินว่าน้ำป่ะน้ำมดอีกแหละ
ไปยัง
น้ำมด
น้ำเบิด น้ำเบิด
น้ำเบิดแทงหนึ่งครับเหลืออีกสองสามแทง
เอาโอเคเดี๋ยว ภารกิจ เคยเล่ากันตอนนี้ก็สร้างโซมอยู่
แม่ครับ เฮ็ดบงอยู่บงเศร้าครับช่วงนี้
สร้างโซมอยู่แล้วก็
เป็นช่วง
ท้าแล้วแล้วก็ค่อยว่ากันเนาะ
ครับเป็นช่วงกำลังเฮ็ดกำลังสร้างคือผู้เฒ่าว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันมัน
อืม ก็บ่ต้องไปซื้อปลาก็อยู่ในสระ
มันจังไหนมันกำลังเฮ็ดกำลังสร้างอะนะ
ฮะ อืมปลาก็อยู่ในสระ
มันบ่ได้มีพ่อแม่เพิ่นก็ บ่ได้หามาให้เนาะ
อืมอืม
เพราะว่าเพิ่นเองก็ลำบากเขาก็ต้องต่อสู้เอา
อืม แมนอยู่ดอก
เออเขาก็จะไปหวังแต่พ่อแต่แม่ก็บ่ได้เขาก็ต้องหาเองต่อสู้เอง
กะ ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยเห็นคลิปผู้นี้แต่คลิปผู้นี้เห็นดูอยู่เด้อ
โดนโดนโลก
แม่ปิ่น น้อง ที แอล เห็นดูอยู่เห็นดูอยู่เอาก็บ่เป็นหยังกะมีข่าวดีก็คือต่อไปนี้เฮาอาจจะบ่ได้ยินเสียงพิณม้วนๆนั่นบ่
แม่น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  <laughs>
เสียงพิณม้วนๆอาจจะบ่ได้ยินอาจจะเป็นเพลงทันสมัยขึ้นนะหรือว่าหรือว่าเฮาจะดีดเองมั้ย
ครับ ดีดี
ดีดเองร้องเองกันเลยดีกว่าเนาะ
เอาอย่างซี่
ดีดเอง ฮะ
ให้ เอฟ ซี ซะ
ฮะ
เป็นคนดีดเพลงเป็นคนดีด้ดนตรีให้
โอ เอาจังซี่
มักเพลงใดสิ
คือ เนื่องด้วยมันก็เนาะครับเนาะ อ่า พินที่เฮาใส่ในการประกอบคลิปนี่จริงๆก็ต้องขอบคุณอาจารย์ธรรมรงค์ล่ะ
อืม ขอบคุณขอบคุณจันทมรงค์
เพราะว่า ธรรมชาติเมืองลาวกับพินมันเข้ากันนี่แหละ
กะ
แต่ว่าต่อไปก็อาจจะบ่ได้ยินเพราะว่ามันมันมันเนื่องด้วยมันมีลิขสิทธิ์เข้ามานะครับ
อืมต้องคืนเพิ่นไปครับต้องคืนเพิ่นไปเฮาเอามาใส่ดนแล้วล่ะกะขอบคุณอาจารย์ธรรมรงค์นะครับ
ครับ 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 ครับ
กะต่อไปเฮากะน่าจะหาพินไอ้หาอย่างมาดีดกันเองเนาะ
เออ
เป็น cover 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 อาจารย์ไปเลยฮะ
คืออาจารย์ลมใหม่อาจารย์ลมใหม่เอากีตาร์มาดีดมามา
ฮะ อ๋อเปาะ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 นะบอก
เคาะ
ไม่ได้รักน้องพี่ไม่ได้รัก
มาเคาะ
โอ้กำลังเบิ่งอยู่เนาะกำลังเบิ่งอยู่เฮาอาจจะเป็นเพลงของเฮาเองเนาะ
ครับ อืม
ของเฮาเองอาจจะร่วมเงินกันแล้วก็ไปจ้าง
อืม
ผู้ใดดีดพิณเป็นก็เสนอมาได้ครับผู้ใดมีความสามารถในการแต่งเพลงนะครับแต่งเพลงเกี่ยวกับเอ่อ
อืม อืมเดลูกเด
ธรรมชาติงามๆทางเมืองปากกระดิ่งกะกะทักทายเคยเล่ามาได้เออจะดีดให้เด้อจะดีดให้เด้อนะครับกะติดต่อมาได้แม่นวะ
ครับ โอ้ เด็ด
คักวะ
เด็ดเป็นเศร้าทรงมาให้ใส่กะสิขอบพระคุณมากครับ
อืม โอ้เฮงอัด
เพราะว่าช่วงนี้ผู้ใดก็เป็น
เรียบร้อย
เก็บลิขสิทธิ์ไว้แล้วนะครับเฮาก็เลยต้องมี เฮาบ่มีความสามารถทางด้านดนตรีครับเฮามีแต่ธรรมชาติแต่ว่าธรรมชาติมันเล่าบ่สมบูรณ์นะครับบ่มี เสียงพิณเสียงแคนบ้านเฮาแม่นบ่มันมันสิได้อรรถรสในการรับชม
เนาะกระโบเป็นหยัง
ครับ
กระโบเป็นหยังกะ กะขอบคุณอาจารย์ธรรมรงค์นะครับแล้วก็เฮาก็ต้องคืนผลงานเพิ่นให้เพิ่นไปใส่นะครับให้เพิ่นคืนเจ้าของเขาแหละนะครับเฮาก็ หาไม่ <laughs> หาไม่ด้วยเนาะเออดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดอยู่แล้วเฮาก็ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดอาจจะบ่ได้ยินเสียงพิณม้วนๆของอาจารย์ธรรมรงค์อีกต่อไปนะ
เพลงผู้ไทยก็ได้จ้ะเพลงผู้ไทยมีแขกนะ
อ๋อก็ได้อยู่
ระบบเป็นกรมายายเกล
<laughs> ก็เปิดกันหลายอยู่น่าจะได้ยินเพลงนั้นหลายอยู่ต่อไปนะโอเคครับขอบคุณมากครับทั้งสองคนเมื่อนี้ ได้มีโอกาสมา เยี่ยมยามเคยเล่าบ่ได้เจอกันโดนเลยโอ้โอ้โอ้ไปแล้วว่ะ โอ้ที่แอลมาที่แอลมา
เจอกันอยู่อยู่เล่าว่าขันอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าอยู่โคกหนองหน้าเขาไม่ได้เจอกันโดนโดนเติมแล้วเนาะ
แมนอยู่ก็ได้มีโอกาส
มีกิจกรรมร่วมกัน เดี๋ยวจังจัง
เดี๋ยวจะหากิจกรรมเนาะ
ใน เขาห้องว่าใน
จับไหม
เวลาที่อายมาหาใน ในช่วงนี้ก็ต้องเดี๋ยวเขาจะ หาเนื้อแซ่บๆมากิน
โอเคเดี๋ยวคอยเอ็ดเมนู แซ่บๆให้กินกัน
ครับ
เดี๋ยวมานี่กันลูก
มาสวัสดีค่ะกันเร็ว
สวัสดีค่ะกันเร็ว
แขกก่อน
เร็วเร็ว เร็วสบายดีทั้งสองคนเอลทีมา สบายดีเร็วสบายดีไปเฮียนมาบอกอยู่ปอได้แล้วนี่
ปหนึ่งค่ะ
ปหนึ่งแนะนำตัว
หนูชื่อ ที แอล ค่ะ
เด็กหญิง
เด็กหญิงปาวราการาจักรค่ะ
อยู่ชั้น
ปหนึ่งทับหนึ่ง
ไม่ใช่ชั้นชั้นบนชั้นล่าง
ชั้นล่าง
ชั้นล่างเหรอแล้วเรียนชั้นล่างกันแหละเนาะเอาน้องทีแอลก็ยังเป็นนักเรียน
หนูไปสอบ
น้องแอลทีที
วันนี้หนูสอบ
แล้วเหรอจะปิดเทอมแล้ว
ค่ะ
โอ้เก่งมากเก่งมากขอให้สอบผ่านนะครับอ่ะแล้วคนนี้แหละไอ้ปะจะแป้คัตป้าปะจะป้าฮะ โอ้ทีมทีมเอะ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 อ่ะไปเต้นแล้วตึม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 
เว้าเป็น
เฮ็ดเฮ็ดเท้าคือว่าแขก
มายายเขียว
เต้นเต้นนั่นน่ะเฮ็ดเท้าคือว่าแขกนั่นน่ะ
เท้าคือว่าแขกนี่แล้ว
เบิ่งแม่เบิ่งเท้าว่าแขกไหม
ตึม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 
เอ๊ะเอ๊ะไป ให้ให้แอลเต้นนำเออ
มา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  มาเร็วมาเร็วที่แอลเต้นเต้นเป็นไหมลูกหนึ่งสองสาม
ตึม
ตึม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 
พี่น้องเฮา เผ่าผู้ไทย
โอ้ยเมื่อยพอแล้ว โอเคครับ
มาแต่
บาย อะไรครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวจังไดเฮาอัปเดตกันอีกเทื่อนึงนะฮะ
ครับเมื่อแล้วครับ
เอาโอเคโชคดี ขี่ข้ามขี่ข้ามขัวได้เลยเนี่ย
คนผู้ไทย หักแพง
ขี่ข้ามขัวเลย
ไหลเสื สายมีไก่มีคือเป็นจุ่มเป็นเจอเสือแสงอันเก่า อยู่ฝั่งซ้ายแม่น้ำของเดี๋ยวนี้ห้องว่าเมืองลาวหลายห้อยปี ตะกี้ตะเก้า เป็นห่มเงา ของกรุงสยาม เอ่ย สองสามแปดแปดคือปีพ่อส กบฏหอ ฮึกเหิมซ้ำองค์เจ้าฟ้ารัชกาลที่สามยกทัพสยามไปปราบศึกหอ ตีเมืองพินเมืองน้องเมืองวัง เสียงลมผ่าบัง ตะโปนเมืองยอ เมืองขโมนมียังเลือลอ